สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแพทนะคะกับช่อง pimpatty ค่ะ และคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปเปิดกรุ อี พี เจ็ด ค่ะ เปิดกรุกระเป๋า Hermes ของ pimpatty ค่ะ ทั้งหมดนะคะเราก็จะเล่านะคะว่าแต่ละใบนะคะมีประวัติยังไงนะคะ ได้มาในราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วใครนะคะที่กำลังเล็งกระเป๋า Hermes ไว้นะคะ คุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะทุกคน แต่อยากจะบอกว่าทุกใบที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ ที่เราซื้อทั้งหมดนะคะ เราซื้อด้วยเงินของตัวเองทั้งหมดนะคะ ไม่มีใครซื้อให้ แล้วก็เป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเราหมดเลยเนาะก็อยากจะบอกทุกคนว่าคือการซื้อกระเป๋าหรือการลงทุนอะไรทุกอย่างอ่ะมันมีความเสี่ยงทุกคน ตอนแรกเราก็คิดว่าการซื้อกระเป๋า Hermes อ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบราคาตกมากแล้วมันอาจจะแบบคือเคยได้ยินมานะว่าแบบเฮ้ยมันเป็นการลงทุนทุกคนมันอาจจะวันหนึ่งมันจะเพิ่ม แต่อยากจะบอกทุกคนว่าตรงนี้เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ทุกคนการลงทุนคือความเสี่ยงค่ะ ถ้าเราซื้อวันที่แบบมันราคาสูงอะทุกคนมันก็ไม่มีทางที่จะแบบได้ได้เงินเพิ่มอะเอาเงินไปซื้อทองดีกว่านะ ตอนนี้เราก็คิดนะว่าสำหรับกระเป๋าอะเราอาจจะพอแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าทองมันขึ้นมากกว่า มากกว่ากระเป๋าเนาะอย่างแบบบางใบเราซื้อแบบปี สองพันยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยช่วงนั้นคือเหมือนตลาดอะมันแพงมากๆ จนปัจจุบันนี้นะคะ ก็ราคาก็ตกอะทุกคนมันมันไม่มีอะไรแบบการันตีแน่นอนว่าเฮ้ยซื้อใบนี้แล้ววันวันหนึ่งแล้วราคาจะขึ้นหรือไม่แบบถ้ามันจะขึ้นจริงๆนะทุกคนก็คือเราต้องแบบเก็บอย่างดีแทบไม่ได้ใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้าซื้อมาเราแนะนำว่าให้ซื้อมาใช้ดีกว่า แล้วถ้าใครไม่ซีเรียสก็ซื้อมือสองได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเล่าของแต่ละใบว่าเราซื้อจากร้านไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ตอนซื้อมาปีซื้อปีไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันค่ะ โอเค มาเริ่มที่ section แรกนะคะ ก็คือ Constance ค่ะ ซึ่งเรามี Constance ทั้งหมด สาม ใบนะคะ ทุกคนก็มีเป็นไซส์ สิบแปด นะคะ แล้วก็เป็น Constance ใบเล็กนะคะ เป็น Slim Wallet โอเค เรามาเริ่มใบแรกของ Constance กัน ใบนี้นะคะ ถือว่าเป็นใบที่รักที่สุดเลย เพราะว่าเป็นใบแรกนะคะ ที่เราซื้อ Constance มาค่ะ ซื้อในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็อันนี้จะเป็นมือสองนะคะทุกคนที่เราได้มาในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อยากจะเล่าก่อนว่าตอนนั้นทุกคนคือราคา Hermes มันขึ้นสูงมากๆแบบสุดๆเลย เราเห็นใบนี้มือหนึ่งเกือบ หกแสน กว่า แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราซื้อมือสองก็ได้ แล้วมือสองก็ราคาดีกว่ามากๆนะคะ แต่ปัจจุบันแอบบอกว่าน้องราคาแบบค่อนข้างตกนะคะ ก็คือถ้าราคาที่เราซื้อตอนนั้นนะคะ สามารถซื้อมือหนึ่งในปัจจุบันได้ก็ไม่เป็นไร แต่ก็อยากจะบอกว่าใบนี้นะคะ ค่อนข้างใส่ของได้แบบเยอะมากๆนะคะ แล้วก็แพทนะคะเป็นสาวสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมคะ ก็สามารถสะพายขึ้นไหล่ได้ แล้วก็ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แล้วก็สามารถนี่สะพายแบบนี้ได้นะคะ แต่ตอนที่มา อะไหล่น้องเขาก็ค่อนข้างจะเป็นรอยเยอะนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ติดสติกเกอร์กันรอยไว้ แต่มันก็จะเห็นรอยชัด แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ซื้อกระเป๋ามาแล้วซื้อมาใช้ทุกคนเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก มันก็โอเค แล้วก็พยายามหาพวก bubble อย่างเงี้ยใส่เข้าไปนะคะ ให้น้องแบบพองแล้วก็สวย โอเค ไปค่ะ อันนี้เป็นใบแรกค่ะ โอเค ยังอยู่กันถึง Constance สิบแปด อยู่นะคะ ก็คือได้ใบนั้นมา สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ สองพันยี่สิบห้า ทุกคน ปีนี้เลยเพิ่งได้มานะคะ คือเราอยากได้สีขาวกับสีดำใช่ไหม คือสีดำมาแล้วยังไงสีขาวก็ต้องมานะคะ แต่ว่าถ้าขาวสีฮิตฮิตแบบสีแคลร์สีนาตา เราก็รู้สึกว่ามันอาจจะแพงไปแล้วมันก็ค่อนข้างขาวแบบเออเราอยากได้ขาวแบบขาวอะเพราะฉะนั้นสีนี้ก็เลยมาค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น Constance สิบแปด นะคะ สีกิสโพซึ่งเป็นสีแบบออกมุกมุกนิดนึง มันจะออกขาวอมเทานะ เรารู้สึกว่าเราเห็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศอะใช้สีนี้เยอะนะคะ แล้วก็อันนี้เราซื้อต่อจากรุ่นพี่มานะคะ ในราคา สี่แสนสามหมื่น บาทค่ะทุกคนก็ค่อนข้างถูกกว่าตลาดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นมือหนึ่ง อันนี้พี่เขาก็ได้จากช็อปเลยจากช็อปที่ออสเตรเลียเนาะเมลเบิร์น เป็นใบใหม่ที่ชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสติกเกอร์ original อยู่เลย ยังไม่ได้แบบแกะเลยนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่เป็น favorite ของแพทเหมือนกันนะคะ ก็ราคาที่ได้มาก็น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็เป็นมาด้วยสแตมป์ B นะคะ โอเคค่ะ โอเค ต่อมานะจ๊ะ เป็นนี่เลยค่ะ Constance Slim Wallet นะคะ อันนี้เราซื้อจากช็อปเลยทุกคน ตอนนั้นเราไปเที่ยวปักกิ่งนะคะ แล้วเราก็ไปนอนที่โรงแรมเพนินซูล่าเนาะ ซึ่งในโรงแรมเนี่ยก็จะมีช็อป Hermes เราก็เลยแกล้ง ไม่ได้แกล้งหรอก ก็คือเข้าไปดูของอะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏเราเห็นอยู่ใน display เขานะคะ แล้วก็ถามว่าซื้อได้ไหม ปรากฏซื้อได้ทุกคน แล้วก็ของเยอะแบบมากๆนะคะ แบบอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเยอะ แล้วก็มีพวกแบบมีมีหลายแบบอะแต่ว่าอย่างแบบ Constance ธรรมดาหรือ Kelly Birkin อะไรไม่มี แต่ว่าพวกแบบเข็มขัดรองเท้า หรือแบบ wallet อะไรเงี้ยเยอะมากๆนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเราได้มาถ้าจำไม่ผิดคือ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ แล้วก็สามารถหัก refund tax ได้อีกเนาะ แต่เราก็จำไม่ได้ว่าสรุปแล้ว total เท่าไหร่ แต่ว่า Hermes ที่จีนอะแพงค่อนข้างแพงเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็แนะนำนะคะ ถ้าคนซื้อใบนี้มาเนาะให้ไปซื้อสายแบบนี้มาทุกคนเพื่อให้น้องอะสามารถแบบใส่สายได้นะคะ ไม่งั้นมันก็จะแบบใส่แค่เข็มขัดได้อย่างเดียวเนาะ เราก็จะไปสั่งสายมา ถ้าจำไม่ผิดเราไปสั่งที่ร้าน มันเป็นร้านของสิงคโปร์ทุกคน เดี๋ยวถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะ เนี่ยเราก็ใส่ไปอย่างนี้ใช่ปะเราก็จะสามารถใส่อย่างนี้ได้นะคะ แต่อยากจะบอกว่าใบนี้นะคะ เราคิดแล้วแล้วคิดอีกว่าเราอ่ะจะขายแล้วทุกคน เพราะว่าเรามีน้องใบนี้ใบใหญ่แล้ว เราก็รู้สึกว่าใบนี้เราคงไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษแล้วก็แถมสายด้วยนะทุกคน ซึ่งสายอ่ะ เจ็ดพัน นะทุกคน เออ เดี๋ยวแถมสายด้วยก็สามารถ direct มาได้นะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ original ด้วยยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็บอกได้ อ๋อทุกคนลืมพูดนิดนึงนะคะเรื่อง Constance นะคะซึ่งอยากจะบอกทุกคนว่าสองใบนี้มันเป็น Constance รุ่นเดียวกันก็คือไซส์สิบแปดใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันคืออะไรรู้ไหมคะก็คือใบนี้มันจะเป็นคอลเลกชันใหม่ใช่ไหมคะข้างในอ่ะมันจะมีกระจกแถมมาด้วยนะแบบนี้ลืมบอกเนี่ยแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกคนเห็นปะมันจะให้กระจกมาด้วยแล้วก็มันมันแบ่งช่องแบบใส่กระจกให้ด้วยทุกคนแต่ว่าอย่างใบรุ่นเก่าที่ของเราเป็นสแตมป์ Y นะคะก็คือยังไม่มีนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูพร้อมกัน เห็นปะมันไม่มีช่องมันเป็นช่องเดียวเลยเนาะก็ถ้าซื้อปีใหม่ๆก็จะได้เป็นแบบใบเมื่อกี้เลยโอเคทุกคนก็เมื่อกี้หนาวนะคะก็เลยใส่เสื้อโอเคเรามาที่ section ที่สองนะคะ Hermes Birkin ค่ะซึ่งถือว่าเป็นแบบเขาบอกว่าน่าจะเป็น tier สูงสุดของ Hermes แล้วเนาะ Birkin อ่ะใบแรกค่ะใบนี้นะคะก็เป็น Birkin ใบแรกที่ที่มีแล้วก็ซื้อเองนะคะก็จะถ้าจำไม่ผิดคือซื้อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกคนก็ซื้อจากร้านเอ่อ Kiss House เดี๋ยวใส่ชื่อไว้ตรงนี้นะคะตอนนั้นนะคะที่ได้มานะคะราคา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะเป็นมือสองเหมือนกันเนาะอันนี้ถ้าจะไม่ผิดมาในสแตมป์ Z นะคะเป็นใบเสร็จที่นิวยอร์กค่ะก็เป็นเราไปซื้อมาจากร้านฮิวเนาะก็เป็นใบที่ชอบเหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นอะไหล่ทองนะคะแล้วก็เป็นหนัง Epsom ซึ่งเป็นเย็บในซึ่งถ้าเกิดเป็น Birkin รุ่นเนี้ยรุ่นยี่สิบห้าหรือสามสิบอะที่มันเป็นหนัง Epsom และเย็บเย็บในแบบเนี้ยมันค่อนข้างหายากนะทุกคนปกติมันจะเป็นเย็บนอกไม่ก็เป็นหนังโทโกแบบนี้เลยซึ่งเรารู้สึกว่าใบแรกที่เรามีของ Birkin เราก็อยากได้เป็นหนัง Epsom เพราะว่ามันนะคะค่อนข้างทนทานกว่ามากๆเลยแล้วก็เขาเรียกอะไร scratch อะไรอย่างเงี้ยก็จะขึ้นรอยยากเนาะก็เป็นใบที่สามารถใส่ของค่อนข้างได้เยอะเลยนะคะนี่เห็นไหม แต่แพทนะคะก็จะใส่แบบเป็นที่รองกระเป๋าก่อนที่จะใส่ของไปเพราะว่าก็กลัวมันน้องเป็นรอยเผื่อวันนึงแบบอยากขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้ราคาไม่ตกมากนะคะโอเคและ Birkin ใบที่สองที่เรามีนะคะน้องใบนี้เลยค่ะอันนี้นะคะจะเป็น Birkin นะคะไซส์ยี่สิบห้านะคะมาด้วยสีโกนะคะอะไหล่ทองค่ะทุกคนก็ใบนี้นะคะเราได้มาในราคาหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะซึ่งได้จากร้าน Something Sweet นะคะอยากจะบอกทุกคนว่าหลังๆอ่ะเราจะพยายามซื้อกระเป๋าจากร้านคุณพา Something Sweet มากๆอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใดๆนะเพราะรู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่เราจะได้ราคา bid จากในไลฟ์มากกว่าเนาะเพราะว่าราคาในไลฟ์แบบมันค่อนข้างแบบไม่ได้ถั่วมันค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใบนี้นะคะก็จะเป็นมือหนึ่งนะทุกคนหรือมือสองไม่แน่ใจแต่ว่าสภาพแบบดีมากๆแล้วตอนนั้นอะราคาตลาดใบนี้เกือบ เจ็ดแสนเก้าหมื่น แปดแสนนะทุกคนแล้วเราได้มา หกแสนเก้าหมื่น ก็รู้สึกว่าเออคุ้มมากๆแล้วก็ซื้อมาในปี สอง พันยี่สิบสาม นะคะ ปลายปีช่วงคริสต์มาสเลย ก็ได้ unbox ไปแล้วนะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นไซส์ที่เหมาะกับเรานะ ไซส์ยี่สิบห้า แล้วก็ค่อนข้างแบบน่ารักมากๆเออแต่เอาเอาตรงๆเนาะเราอ่ะไม่ค่อยชอบถือ Birkin มาก เพราะว่ามันอาจจะดูโตไปสำหรับเราเนาะแล้วก็เออเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างโตไปแล้วมันค่อนข้างถือยากทุกคนเพราะว่าปกติแพทไม่ได้เป็นคนถือกระเป๋าแนวเนี้ยทุกคนเราเราจะเป็นคนชอบใส่สายมากกว่า ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฉยๆมากแล้วก็ไม่ค่อยอินนะแล้วก็ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยทุกคนรู้สึกแบบไม่ค่อยคุ้มอ่ะแล้วก็จริงๆมันสามารถใส่ของได้เยอะนะคะ แต่อย่างที่บอกก็คือแนะนำว่าให้ใส่แบบที่จัดระเบียบกระเป๋าไว้ข้างในนะคะ จะได้แบบไม่ไม่เป็นรอยมากแล้วก็ราคาไม่ตกมากตอนขายนะคะ อันนี้ก็มาในสแตมป์ B นะคะ ซึ่งเป็นปีที่ใหม่มากๆ ก็น่ารักมากๆค่ะ สีนี้เข้ากับเสื้อผ้าได้เยอะมากๆเลยค่ะ โอเค มาต่อที่ section สุดท้ายนะคะ คือ section ของกระเป๋า Kelly ค่ะ อยากจะบอกทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะคะ แพทอะรู้สึกว่าในบรรดากระเป๋า Hermes ทั้งหมดอะแพทนะคะชอบตระกูล Kelly มากที่สุดค่ะทุกคน อย่างแรกที่ชอบก็คือเพราะว่ามันมีสายนะคะ สามารถสะพายได้ด้วย แล้วก็สามารถแบบหิ้วแบบคุณนายได้ด้วยเนาะอ่ะเรามาพูดถึงใบแรกกันก่อนนะคะ กระเป๋า Kelly นะคะ อยากจะบอกว่าเป็น Hermes ใบแรกที่แพทซื้อ อยากจะบอกทุกคนไว้ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดคือแพทซื้อด้วยเงินของตัวเองหมดเลย ก็ใบนี้เป็นใบแรกที่เรามีกระเป๋า Kelly นะคะ เครียดมากตอนที่ซื้อแล้วก็จ่ายเงินไปนะคะ แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดทุกคนก็เราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเนาะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เงินก็เลยแบบเอ้ยอยากมี Hermes ใบแรก แล้วก็เล็งสีนี้ใบนี้ไว้นานมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ Hermes Kelly นะคะ สี Etienne นะคะ มาด้วยอะไหล่ทอง แล้วก็ซื้อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นสแตมป์ Z ค่ะ ซื้อจากร้าน Something Sweet นะคะ ก็มาในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อยากจะบอกทุกคนว่าเป็น Hermes ที่แพงที่สุดในบรรดาทุกใบเลยนะ ก็คือน้องใบนี้เนาะแล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ตลาดแบบราคามันขึ้นสูงแบบสุดๆเนาะเราก็งงว่าเราซื้อได้ยังไงเนาะแล้วก็แต่เราไป bid มาแล้วเราก็เคยเห็นว่ามันเคยขึ้นไปถึงแบบแปดแสนเก้า เก้าแสนไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกเออตอนนั้นมันก็คงราคาดีอะไรเงี้ยก็เลยได้มานะคะแล้วเป็นใบเสร็จถ้าจำไม่ผิดเป็นใบเสร็จต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นใบที่รักมากนะคะ สามารถแบบหิ้วแบบนี้ได้ใช่ไหมคะแล้วก็สามารถมีสายด้วยแล้วก็หิ้วเรารู้สึกว่าเราได้ใช้บ่อยมากๆ แล้วก็เป็นไซส์ที่เหมาะกับเรามากๆนะคะก็ถือว่าเป็นใบแรกแล้วก็ใบรักที่สุดของเรานะคะ คิดว่าจะไม่มีทางขายเดานะเดาเดาไว้โอเค และใบที่สองนะคะที่เราซื้อมาขอเล่าย้อนหน่อยก็คือน้องใบนี้มา ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ สองพันยี่สิบสอง มาอีกค่ะทุกคนก็คือจริงๆแล้วเราอ่ะอยากได้สีดำแล้วก็ราคาสีดำที่เป็นไซส์ยี่สิบห้า มันแพงมากๆ แล้วเราก็เลยไปเจอร้านเหมือนกันแหละเออร้านนี่เลยนะคะ Dear Brand Shop ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเป็น วินเทจทุกคนแล้วก็มาในหนังบล็อกแต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในนี้แล้วนะคะ เพราะว่าได้ขายไปแล้วแต่ขอพูดนิดนึงก็เดี๋ยว insert รูปนะคะที่เราเคยใช้ ก็อันนั้นนะคะจะเป็น Hermes Kelly ไซส์สามสิบสองเนอะแล้ววินเทจมากมาในหนังบล็อกนะคะ ค่อนข้าง scratch ง่ายต้องข้างแบบค่อนข้างที่จะแบบเป็นรอยง่ายเนาะเราก็ใช้อยู่ประมาณน่าจะปีหนึ่งทุกคนแล้วเราก็ขายนะคะไป turn เป็นใบนี้ค่ะ เป็นใบนี้นะคะ ก็เดี๋ยว insert รูปใบนู้นให้ดูนะคะ ใช้บ่อยอยู่เหมือนกันตอนไปต่างประเทศค่ะอืมเรามาพูดถึงใบนี้ โอเค ใบต่อมานะคะ นี่เลยค่ะ เอาใบนู้นนะคะ ไป turn เป็นใบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ Hermes Kelly นะคะไซส์ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็มาในอะไหล่ทองนะคะ เป็นสี Clair ค่ะ ซึ่งอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าจริงๆอ่ะแพทอยากได้ไซส์ยี่สิบห้า ทุกคน แต่ว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสามอ่ะที่ซื้อใบนี้อ่ะมันก็ยังแพงอยู่เลยอะสี Clair แบบรู้สึกว่าแพงมากๆในช่วงนั้นเนาะแล้วก็ไซส์ยี่สิบห้า ก็คือยิ่งแพง ซึ่งไซส์ยี่สิบแปด เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างใหญ่กว่าตัวเรานิดนึงนะ ก็ตอนได้มาก็เป็นมือสองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสแตมป์ดี แล้วคนที่ใช้ก่อนหน้าเรานะคะ เขาก็ได้จากช็อปจากปารีสเลย เพราะเราเห็นใบเสร็จอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาใช้ของแบบดีมากๆทุกคน ก็ถ้าจำไม่ผิดได้มาในราคา หกแสนห้าหมื่นมั้งใช่ปะทุกคน น่าจะประมาณ หกแสนห้าหมื่น แต่ว่าเราจ่ายเงินเขาเพิ่มอ่ะไม่เยอะเพราะเราเอาใบนั้นไป turn ซึ่งใบนั้นเราซื้อมาประมาณแบบ สองแสน นิดๆเออ สองแสนเจ็ดหมื่น มั้งเออแล้วเราก็เหมือนหักใบนั้นลบกบหนี้อย่างเงี้ยเราเพิ่มเงินแค่ประมาณแบบ สี่แสน กว่าบาท สี่แสนแปดหมื่น เออจำไม่จำไม่ได้ใบนี้ก็เลยขอไม่พูดละกันว่ามันราคาเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่าจริงๆแล้วหักลบกบหนี้กับขาดทุนใบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ยังแพงอยู่อะทุกคนแต่ว่า total จริงๆที่ร้านคิดนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นใบที่ชอบเหมือนกันคือเป็นสีที่ชอบค่ะ แต่ว่าด้วยไซส์มั้งเรารู้สึกว่ามันใหญ่เกินตัวเรานิดนึงก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น Kelly ยี่สิบแปด นะคะ โอเค มาอีกใบหนึ่งนะคะ ไม่อยู่ตรงนี้ทุกคน เพราะว่าอันนี้แม่อ๋อยยืมไปนะคะ จะเป็น Kelly ยี่สิบ ทุกคนใบนี้เลยค่ะ จริงๆก็ใส่ไม่ค่อยบ่อยมาก เพราะมันค่อนข้างใส่ของน้อยเนาะเป็นสีดำอันนี้เราได้จากตอนไปญี่ปุ่นทุกคนไปกับแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นแล้วมันแบบเฮ้ยราคาดีแต่ว่าเป็นสแตมป์ค่อนข้างเก่าหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้นะทุกคน ราคาจำไม่ได้อะคิดว่ากี่เยนแต่ช่วงนั้นเงินเยนมันแบบลงมากๆอะตีเป็นเงินไทยน่าจะประมาณแบบ เจ็ดแสน ต้นๆอ่ะซึ่งเมืองไทยนะคะใบนี้ก็น่าจะเกือบแปดแสนมั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ก็เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ราคาไว้อีกทีละกันนะคะ ก็ปะมาถึงใบสุดท้ายค่ะ มาถึงใบสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เพิ่งได้มาปี สองพันยี่สิบห้า เลยพร้อมๆกับน้องสีขาวนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น Kelly to go ค่ะ สี Word Fleece นะคะ เราได้มานะคะในราคา หนึ่งแส นสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ได้จากร้าน Something Sweet เป็นมือสองทุกคนแล้วก็สภาพดีนะคะ อันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ของเราแล้วนะคะ ถึงแม้เราจะซื้อเอง เป็นของน้องเฟอร์ทุกคน เพราะว่าเราซื้อให้เขาวันเกิดปีนี้นะคะ ซึ่งยังไม่ถึง แต่ว่าเหมือนน้องเฟอร์ชอบสีเขียวๆประมาณนี้มากสีโทนพาสเทลนะคะ ก็แพทไม่เคยใช้เลยละกัน น้องเฟอร์ใช้แล้วแต่เราว่าไม่เคยใช้ ก็จริงๆสามารถใส่ของได้เยอะนะ ใส่ลิปสติกใส่เงินใส่บัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ย เออเราว่าใส่ของค่อนข้างได้เยอะอยู่แล้วก็น่ารัก แต่อยากจะบอกว่าถ้าเป็นแบบสีฮิตๆเขาอะ E ทู Black อะไรอย่างเงี้ยสีขาวอะแพงนะทุกคนอะยิ่งมาในอะไหล่ทองอะเกือบ สองแสน กว่า แต่อันนี้เราได้แสนสี่ก็ถือถือว่าคุ้มอยู่นะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเปิดกรุกระเป๋า Hermes กันนะคะ จริงๆเราอ่ะคิดแล้วคิดอีกว่าเราจะทำคลิปดีไหมเนาะแต่ว่ามีหลายๆคนมาคอมเมนต์ว่าอยากให้เปิดกระเป๋า Hermes ของพี่ pimpatty กันนะคะ อ๋อลืมบอกทุกคน ก็ถ้าใครสะสมน้อง Hermes นะคะ ก็อยากแนะนำสองรุ่นนี้ทุกคนก็เป็นเข็มขัดที่เราแบบรู้สึกว่ามัน match ง่ายเป็นเข็มขัดเคลลี่นะคะ แล้วก็อันนี้เราไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไร แต่ว่ามันสามารถใส่ได้สองด้านอะทุกคนเนี่ยเห็นปะคือเรารู้สึกคุ้มมากๆก็จริงๆก็อยากให้ซื้อเก็บไว้นะคะ จริงๆยังไม่ต้องซื้อกระเป๋าก็ได้ เรารู้สึกว่าเข็มขัดอะคุ้ม คุ้มคุ้มกว่า แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าคือการลงทุนมันมีความเสี่ยงทุกคนแต่ถ้าเกิดซื้อ Hermes เรารู้สึกว่ามันอะมันขาดทุนแน่นอนการซื้อกระเป๋าอะแต่เรารู้สึกว่ามันอาจจะขาดทุนน้อยกว่าแบรนด์อื่นๆนะอย่างที่เราแบบเพิ่งขาย Chanel ไปก็คือขาดทุนแบบเยอะมากทุกคนเยอะแบบเฮ้ยหรือหรือ Dior อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าขายมือสองมันขาดทุนมากกว่า แต่ Hermes ก็ขาดทุนนะคะทุกคนอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่ามันไม่ใช่แบบไม่ขาดทุนเลยหรือได้กำไรเยอะขึ้นถ้าใครคิดว่าอยากซื้อไว้เก็งกำไร แล้วก็คิดว่าจะได้เงินในอนาคตนะคะ แนะนำว่าไม่ต้องซื้อค่ะ ก็ซื้อมาใช้ดีกว่า เรารู้สึกว่าถ้าซื้อมาใช้มันก็อาจจะคุ้มกว่าหรืออะไรเงี้ยแล้วซื้อที่ชอบสีที่ชอบอย่างของเราตอนนี้เรารู้สึกว่าค่อนข้างจะ complete แล้วล่ะที่มีสีที่ต้องการแบบค่อนข้างครบและหลังจากนี้อาจจะไม่ได้เห็นแพทมาเปิดกรุ Hermes อะไร ใช่ป่ะ <laughs> มากแล้วอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้ซื้อแล้วมั้งนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อยากให้แพททำคลิปแบบไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน